9 มือซ้ายนะครับในโลกวันพีชจะมีใครกันบ้างเรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นตัวตึงทั้งนั้นเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับเหล่ามือซ้ายของกลุ่มนะครับโดยจะพยายามนำเสนอนะครับที่เป็นมือซ้ายอย่างชัดเจนนะครับก็แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยต้นเหตุมาจากกาบันนี่แหละในการเปิดตัวในฐานะมือซ้ายของกลุ่มนะครับเดี๋ยวใส่กาบันไปด้วยในคลิปนี้โอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกมือซ้ายของราชาโจรสลัดนะครับอย่างสคอปเปอร์กาบันก็จริงๆแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยต้นไอเดียเนี่ยก็มาจากกาบันล้วนๆเลยนะครับก็กาบันนั้นนับได้ว่านะครับเป็นเบอร์3ของกลุ่มหรือว่ามือซ้ายนะครับของราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์โดยเขานั้นนะครับเป็นผู้ที่ใช้ขวานสองข้างเลยนะครับมีฝีมือระดับสูงถึงขนาดที่สามารถโจมตีต่อสู้นะครับกับโจรสลัด100 คนได้นะครับด้วยตัวคนเดียวและหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ภูเขาทั้งเขานั้นนะครับต้นไม้เนี่ยมันหายเกลี้ยงไปหมดเลยเรียกได้ว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับสำหรับไอ้หนุ่มนักฟันคนนี้นะครับประเด็นเลยเนี่ยพี่แกนั้นไม่ใช่ฟันนะครับแค่ป่าไม้เท่านั้นแต่พี่แกนั้นยังฟาดฟันนะครับไปถึงคนยักษ์ด้วยหมายถึงฟันหญิงนั่นแหละได้เมียเป็นคนยักษ์เรียกได้ว่าเกิดตำนานเกิดขึ้นนะครับความรักชนะทุกสิ่งของจริงต่อให้เมียนั้นนะครับจะยังไงนะครับกาบันสามารถจัดการได้หมดนะครับซึ่งจริงแล้วกาบันเวอร์ชันหนุ่มกับเวอร์ชันแก่นั้นค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเนาะเพราะว่าเวอร์ชันหนุ่มเนี่ยที่เราได้เห็นนะครับกาบันนั้นจะออกแนวนะครับเป็นคนคอยตักเตือนโรเจอร์เป็นคนคอยสนับสนุนนะครับไม่ได้ฮาเหมือนทุกวันนี้นะแต่ปัจจุบันนี้ที่เราได้เห็นนะครับเวอร์ชันแก่ๆแล้วเนี่ยโอ้โหก็ออกแนวสายฮาเลยสำหรับกาบันและแน่นอนว่าข้อมูลต่างๆของกาบันนั้นเดี๋ยวก็คงจะมีเปิดเผยเพิ่มเติมขึ้นมาอีกไปต่อที่คนที่2นะครับสำหรับซันจินั่นเองนะครับถ้าพูดถึงกาบันก็ต้องพูดถึงซันจิอะเนาะก็ซันจินั้นนับได้ว่านะครับเป็นเบอร์3ของกลุ่มเป็นมือซ้ายนะครับของลูฟี่นั่นเองนะครับโดยแน่นอนว่าซันจิปัจจุบันนี้ก็อัปเกรดความสามารถของตนเองนั้นมามากพอสมควรแล้วนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยมันอาจจะดูด้อยๆกว่าโซโลหน่อยนะแต่จริงๆแล้วทางณปัจจุบันนะครับหลังจากที่ซันจินั้นได้ปลดล็อกนะครับร่างกายของตนเองที่มันเหนือมนุษย์ไปแล้วนะครับร่างกายถึกอึดทนสุดๆเลยการโจมตีพลังของเขามหาศาลกว่ามนุษย์ปกติจึงทำให้การโจมตีของเขานั้นรุนแรงมากๆเลยอย่างเช่นการโจมตีด้วยเท้าไฟของเขาเนี่ยเมื่อก่อนนะครับก็คือจะเป็นซันจิขาดำเท้าไฟใช่ไหมปัจจุบันนี้นะครับไฟของเขานั้นกลายเป็นสีฟ้าแล้วนะครับก็คือเป็นไฟที่เหนือขั้นไปกว่าเรื่องความรุนแรงนะครับจึงทำให้ซันจิในตอนนี้ฝีมือนั้นก็ควรค่านะแก่การเป็นมือซ้ายหรือไขข้างซ้ายและการของลูฟี่นะครับในฐานะ4จักรพรรดิในปัจจุบันนี้และเชื่อได้ว่าซันจินั้นนะครับก็คงพัฒนาอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีกในอนาคตหากเขานั้นต้องการอยู่เคียงข้างลูฟี่นะครับหากลูฟี่ต้องการเป็นราชาโจรสลัดไปต่อที่คนที่3สำหรับวิสตาดาบบุปผานะครับหากใครจำกันได้กลุ่มหนวดขาวนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาจะนับนะครับเป็นแบบหัวหน้าหน่วยใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่าเบอร์ 1 คือหนวดขาวเบอร์ 2 ก็คือทางด้านของมาโก้ในฐานะรองกัปตัน แต่เบอร์ 3 นั้นนะครับหลายคนจะมองว่าเป็นเอสหรือเปล่าเป็นใครหรือเปล่าแต่จริง ๆ แล้วใน Bible Card ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นวิสตาดาบบุปผานะครับเอาจริงต่อให้ Bible Card ไม่เปิดเผยนะครับก็ค่อนข้าง make sense วิสตานั้นอยู่กับกลุ่มหนวดขาวมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยนะครับแล้วก็เป็นบุคคลนะครับที่หนวดขาวนั้นไว้ใจด้วยนะครับในฐานะนักดาบประจำกลุ่มนะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่วิสตานั้นจะอยู่ในฐานะมือซ้ายของกลุ่มนะครับซึ่งเอาจริงนะถ้าหากโอเด้งนั้นเนี่ยไม่ตายไปเสียก่อน ผมก็มองว่านะครับบางทีแล้วโอเด้งนั้นก็อาจจะสามารถก้าวมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่หลักๆแล้วก็เป็นวิสตานี่แหละเรื่องฝีมือความสามารถนั้นก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแค่บทบาทเฮียแกนั้นน้อยไปหน่อย ไปต่อที่คนที่4นะครับสำหรับเปโรสเปโรนะครับพี่ใหญ่ของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนั่นเองนะครับซึ่งโอเคแหละเบอร์ 1 คือบิ๊กมัมเบอร์2นะครับคือกาตาคูริและเบอร์ 3 นั้นหลายคนจะมองว่าเป็นสมูทตี้หรือเปล่าด้วยค่าหัวแต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะแต่เป็นเปโรสเปโรนั่นเองนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับตอนบุกมาที่อาณาจักรของไคโดเนี่ยมาที่วาโนะก็เป็นคนคอยสั่งแผนคนคอยทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับจริงๆเนี่ยก็นับได้ว่านะครับหากไม่นับเรื่องความสามารถอะไรก็แล้วแต่พี่แกนั้นเนี่ยก็มีฝีมือประมาณหนึ่งนะครับสามารถสั่งการได้ในฐานะพี่ใหญ่นะครับคือจริงๆเนี่ยมันไม่ได้นับตามค่าหัวขนาดนั้นนะครับมันนับตามวุฒิภาวะด้วยนะครับซึ่งเปโรสเปโรนั้นก็นับได้ว่าค่อนข้างเหมาะสมเลยนะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าบิ๊กมัมนั้นฟังคำเตือนนะครับของเฮียแกสักนิดนึงนะครับผมมองว่าก็อาจจะไม่บรรลัยนะครับเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้ไปต่อที่คนที่ 5สำหรับควีนนะครับเป็นมือซ้ายนะครับของอดีต4จักรพรรดิอย่างไคโด โดยควีนนั้นนะครับนับได้ว่าจริงๆเนี่ยก็แข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับหลักๆเลยเนี่ยควีนฉลาดมากๆ เคยอยู่หน่วยแมสนะครับหน่วยเดียวกันนะครับของดรเวก้าพังนะครับจึงนับได้ว่าจริงๆ ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับสมองเฟื่องคนหนึ่งและมีความสามารถสูงมากๆ จนทำการดัดแปลงนะครับตนเองนะครับเลยทำให้มีความสามารถสูงและพลังผลปีศาจของตนเองด้วย คือควีนนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าระดับจริงๆเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ได้บทของเฮียแกที่ดูตองๆเท่านั้น และดันไปเจอซันจินะครับเวอร์ชั่นที่โหดสัตว์รัสเซียไปแล้วนะครับจึงทำให้พี่แกนั้นก็ถูกจัดการลงไปนะครับจริงๆจะบอกถูกจัดการง่ายก็ไม่ได้ง่ายนะถ้าไปเทียบไปเนี่ยผมว่าคิงเนี่ยโดนโซโลจัดการง่ายยิ่งกว่าอีกนะครับทางด้านของควีนนั้นยังพอมีลูกล่อลูกชนบ้างในบางครั้ง ไปต่อที่คนที่ 6สำหรับยาซบนะครับลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับคือหากนับจริง ๆ แล้วยาซบนั้นนับได้ว่าเป็นลูกเรือนะครับคนแรกละกันของผมแดงนะแต่นะครับทางด้านของกลุ่มผมแดงเนี่ยก็จะมีแชงค์เป็นกัปตัน มีทางด้านของเบนเบกแมนนะครับเป็นรองกัปตัน และยาซบนั้นเป็นเบอร์ 3 ของกลุ่มนะครับเป็นพลแม่นปืนนะครับยิงปืนแม่นมากๆ ดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับเพียงแค่ว่าเป็นพ่อที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแค่ไปเจอหน้าลูกยังไม่กล้าเจอเลยด้วยซ้ำก็เป็นบุรุษนะครับที่ตามหาความฝันของตนเองนะครับแต่นะครับก็ไม่ได้สนลูกตัวเองเลยด้วยซ้ำว่าลูกของตนเองนั้นจะเดือดร้อนนะครับหรือจะยากลำบากมากแค่ไหนนะครับนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อเวรและคันประจำเรื่องวันพีชไปต่อที่คนที่ 7สำหรับชิริวแห่งสายฝนที่ไม่ดูดกองทิพย์นะครับก็แน่นอนว่าชิริวนั้นเป็นหนึ่งในนะครับบุคคลที่อยู่ฝั่งรัฐบาลโลกมาก่อนนะครับแล้วก็ได้ย้ายตนมาอยู่กับฝั่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำโอเค หลายคนอาจจะมองนะครับด้านความแข็งแกร่งเนาะอาจจะมองว่าเฮ้ยคู่ซันเป็นเบอร์ 2 หรือเปล่านะครับแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย เบอร์ 2 ของกลุ่มเนี่ยอันนี้เราต้องพูดนะครับแต่ละคนอาจจะแบบว่าอุ้ยไม่ยังรับไม่ได้ก็คือเจ้าเป็นจีซัสเบอร์เจสนั่นเองนะครับเบอร์เจสเนี่ยจริงๆเป็นเบอร์ 2 ของกลุ่มนะและเบอร์ 3 ของกลุ่มนั้นณปัจจุบันก็เป็นชิริวนั่นแหละครับซึ่งคู่ซันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในระดับนะครับที่เป็นเบอร์ 2 เบอร์ 3 เพราะจริงๆแล้วเฮียแกก็เพิ่งเข้ากลุ่มมานะครับและก็ชิริวนั้นถือว่ามีความสำคัญต่อกลุ่มโจรสลัดหนวดดำค่อนข้างมากเลยเพราะว่าเคยเป็นคนของฝั่งรัฐบาลโลกมาก่อนนะครับจึงนับได้ว่านะครับก็จะสามารถและกันในการ control หรือนะครับรู้เรื่องราวต่างๆของฝั่งรัฐบาลโลกก็จะมาบอกหนวดดำนะครับหรือง่ายๆนะครับชิริวนั้นได้รับความไว้วางใจนะครับให้เฝ้าเกาะฮาจิโนสึนะครับซึ่งทางด้านกราฟปลุกมาใช่ไหมชิริวนั้นก็เป็นฝ่ายควบคุมและก็จัดการได้นะครับก็นับได้ว่าเป็นกองกำลังที่สำคัญเลยล่ะในฐานะมือซ้ายนะครับของกลุ่มหนวดดำไปต่อที่คนที่ 8สำหรับอีวานคอฟนะครับแน่นอนว่ากองทัพคณะปฏิวัตินั้นมีกระดูกสันหลังที่สำคัญก็คืออีวานคอฟนั่นเองนะครับโดยเบอร์ 1 นั้นก็คือเป็นดราก้อนเบอร์ 2 เป็นซาโบเบอร์ 3 เป็นอีวานคอฟนะครับก็จริงๆเนี่ยเก่งเลยนะครับไม่ใช่ไม่เก่งนะเราอาจจะเห็นดูโปกดูฮาขนาดนี้นะครับแต่นะครับการที่กองทัพคณะปฏิวัตินั้นอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับสามารถผ่านภารกิจต่างๆได้ก็เป็นเพราะว่าอีวานคอฟนี่แหละในการช่วยนะครับสนับสนุนจัดการต่างๆอยู่ภายใต้นะครับเบื้องหลังแทบทั้งหมดเลยซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตนั้นเราคงได้เห็นนะครับอีวานคอฟนั้นมีบทบาทที่สำคัญมากกว่านี้เพียงแค่ว่านะครับเฝ้ารอนั่นแหละครับว่าจะเป็นยังไงไปต่อที่คนที่9นะครับสำหรับเดนจิโร่นะครับใครจำกันได้เดนจิโร่นั้นก็คือ1ใน9ปลอกดาบแดงซึ่งพวกเขานั้นอยู่ภายใต้นะครับโคสกิโอเด้งนะครับหากนับว่าโอเด้งนั้นเป็นมือหนึ่งนะครับหรือว่าเบอร์1ของกลุ่มเนี่ยแน่นอนว่าเบอร์2นั้นนะครับก็จะเป็นทางด้านเจ้าคินเอมอนนะครับส่วนเบอร์3นั้นก็เป็นเดนจิโร่นั่นแหละครับเพราะว่าเดนจิโร่นั้นเป็นคนที่คอยสอดแทรกเข้าไปในกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดนะครับแล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างคือในตอนนี้ก็มีบทบาทที่สำคัญด้วยในประเทศวาโนะที่ช่วยเหลือทางด้านของโมโนสุเกะนะครับก็นับได้ว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับในฐานะมือซ้ายของกลุ่มก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น9บุคคลนะครับที่เป็นมือซ้ายของกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นโจรสลัดเองหรือกองทัพคณะปฏิวัติและทุกคนคิดว่าควรใส่ใครเพิ่มมาอีกนะครับและชอบมือซ้ายของกลุ่มนะครับคนไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ